ครับผม พรานโดก็บอกว่าเจอมิ้มครับ รังใหญ่ กำลังตามพรานโดไปดูครับ แถวบ้านนี่แหละครับ ไม่ไกล พรานโดพรานสวน เดี๋ยวไปดูมิ้มกันครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็ ปกติไม่ใช่วันหยุดนะครับ วันนี้พอดีพรานโดพรานสวนมาเจอมิ้ม เลยไปตามมาดู ว่าจะเอาได้ไหม นี่พรานสวนครับ
สวัสดีครับ
พรานโดครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาดูมิ้มกันครับ นี่ครับ กลางจอเลยครับ ก็ไม่สูงมากครับ อยู่กับพวกเถาวัลย์ โอเคครับ เดี๋ยวลองเป่าควันดูครับ ว่าจะมีน้ำหวานไหม ไป
เดี๋ยวสวนลุย
ครับผม รังกระดาษครับ
พึ่งวะ
หัวน้ำหวานก็ น่าจะเต็มทุกรูเลยครับ แต่ยังไม่ปิดตา โอเคครับ รอชมสักครู่ครับ
เฮ้ย ตรงนี้มีงูหรือไงวะ
สวน
ไหน
มิมเนี่ยประมาณ 20 กว่าวัน
เพิ่งมาเห็นนะ
เพราะว่าเดือนที่แล้วเราหาไม่มีเนาะตรงนี้
อือฮึ เออ
ยังไม่ถึงเดือนเลย
คลิปนี้ลุงจะลง
รังนี้ต้องท้อทั้งหมดนะครับเพราะว่า จะขายเป็นรังเลยครับ
ลุง คลิปนี้ลุงจะดูไว้ไอ้ลุงจะลงวันไหน หืม
โดจะตัดแล้วนี่ แป๊บนึง อ่ะ จะเก็บภาพให้
โลกัน
เพราะว่าบางท่านก็อยากดู
เมาควันไหมนะ
พวกอัน ยุบเซงมันดักบอลอันติดปุ้ลหน่อย ครับตัดโคนแล้วนะครับ ใจเย็นๆนะครับพรานดูครับ สวยงามเลยครับรังนี้ อยู่ข้างทางดีนะครับ ไม่มี ท่านอื่นมาหาก็ เสร็จเขาเลยนี่อยู่ข้างทางนี่ง่ายๆเลยครับ โอ้ออกมาแล้วครับ สวยงามมากครับ ครับสวยๆเลยครับ อย่างงามเลยครับ
มีแต่ตัวต่อยเลยเนาะ ตัวต่อยเต็มเลย
ยาวเลย ดูด
นี่
ไฟดูด ไฟที่เขากั้นวัวครับดูด <laughs> สวยๆเลยครับ พรานโดเป็นคนเจอครับรังนี้ สวยงามมาก โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวให้พรานโดเขาหาไปนะครับผมก็ เข้าตลาดนัดครับขายของ ผมจะหยุดวันจันทร์กับวันพุธนะครับถึงจะได้มีเวลาหา อันนี้ก็ แบ่งเวลามาประมาณ10 นาทีครับ มาดูมิม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะเอามิ้มไปขายที่ตลาดด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะขายได้กี่บาทครับ เดี๋ยวไปดูมิ้มว่ามันมีกี่รังด้วย โอเคครับผม รอติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับผม มาถึงก็เหลือรังเดียวเลยครับ เหลือรังใหญ่ ที่ร้านน้ำก็เอาไปหนึ่งรัง นี่อีกสามรัง ยายตรงข้ามเอานะครับ เดี๋ยวพรานโดจะเอามาอีกสองรังนะครับ ประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 ครับผม รอสรุปตอนเย็นนะครับ ว่าจะได้กี่บาท ครับพี่น้องครับ สรุปยอดมิ้มเมื่อวานนะครับ ทั้งหมดได้เจ็ดรัง ขายรังละ 100 120 150 ครับ เหลือแต่เล็กใหญ่ เจ็ดรังก็ได้ประมาณ 670 ครับ พอได้อยู่ แล้วก็แบ่งพรานโดพรานส่วน พรานโดได้ไป 250 พรานส่วน 120 ก็ตอนนี้ก็ออกไปหาอีกแล้วครับ พรานโดกับพรานส่วน น่าจะได้เงินและขยันครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปทำอะไร ไปถ่ายอะไรให้ดูครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ